ผมขอ ขอบพระคุณท่านอาจารย์หมอสุวัฒน์ที่ เชิญผมมาแชร์ข้อคิดเห็นนะครับ จากเมื่อเช้านี้ ก็เลยเข้าใจว่า งานนี้เป็นงาน ฉลองความสำเร็จ นะ คือปิดโครงการ ด้วยความสำเร็จซึ่งซึ่งเป็นความจริงนะครับ แล้วก็ได้ฟังจากท่านอาจารย์หมอสิริฤกษ์ เรื่องที่มาที่ไป ของโครงการ Spearhead ที่ น่าสนใจมากนะครับ อาจารย์หมอสุวัฒน์ก็ แกชอบเรื่องเซ็กซี่อะนะ แกก็ตั้งชื่อให้ผมพูดแบบเซ็กซี่ นะครับ ผมก็ พอมาฟังในพิธีเปิดตอนเช้า ก็ สบายใจ ว่าคำถามที่ท่านถามผมมาเนี่ยโครงการวิจัยเซ็กซี่งานวิจัยจากล่างสู่บนสร้างงานสร้างคนสร้างระบบได้จริงหรือเนี่ยที่ท่านถามเนี่ย มันตอบไปเรียบร้อยแล้วอะนะมันตอบไปเสร็จเรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นผมจะพูดเละเทะยังไงก็ไม่เป็นไรอะ ใช่ไหมเพราะมีการตอบไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ประเด็นที่ผมจะให้ข้อคิดเห็นเนี่ยอย่างที่อาจารย์หมอสุวัฒน์พูดนะครับเป็นเชิง reflect เป็นเชิงสะท้อนคิด การสะท้อนคิดให้มีพลังเนี่ยที่เรียกว่า critical reflection เนี่ย มีหัวใจสำคัญอยู่ คือ อย่ากลัวผิดนะ อย่ากลัวผิด นะ เอ่อให้กล้า ที่จะ reflect ไปยังโจทย์หรือคำถามแปลกๆนะครับ แต่ เมื่อ reflect แล้วเนี่ยต้องลองนะต้องลองเอาไปใช้ซึ่งเดี๋ยวจะพูดถึงนะครับเพราะฉะนั้นที่ผมจะพูดเนี่ย ผมก็ reflect แบบไม่กลัวผิดเหมือนกัน นะเพราะฉะนั้นท่านอย่าเชื่อผมนะครับ นะเป็นการมาแชร์ข้อคิดเห็นซึ่งกันและกันนะครับ ผมมองว่าโครงการนี้เนี่ย นะ อาจารย์หมอสิริฤกษ์ ริเริ่ม Research Funding ที่สุดยอด ที่สุดยอดสำหรับประเทศไทย นะเมื่อเกือบสามสิบปีที่แล้วผมเป็นผู้อำนวยการสกว ผมก็ริเริ่ม Research Funding เป็นระบบไว้นะครับจากทุนนักวิจัยใหม่ นะ สองปีเข้าใจว่า สามแสนแล้วนี้นะครับ แล้วก็มาสู่เมธีวิจัย นะนี่ชักมีฝีมือแล้วแล้วก็ไปสู่เมธีวิจัยอาวุโส นะซึ่ง ในภาษาวิชาการเรียกว่าทุนส่งเสริมกลุ่มวิจัย แล้วก็ให้แบบ block grant แบบเดียวกันนี่แหละแต่มันแค่เก้าล้านนะสามปีเก้าล้าน อันนี้สามปีสองร้อยล้านนะ นะก็เป็นแผนวิจัยมุ่งเป้า Spearhead นะเรียกว่าเนี่ยส่งต่อ นะเป็นในระบบ สนับสนุนการวิจัยที่พัฒนาต่อเนื่อง นะไอ้ที่ผมคิดไว้ตอนแล้วก็ทำตอนสกวแล้วมีชื่อเสียงมากเนี่ยตอนนี้ก็วชก็รับรับลูกไป ไปไปทำนะครับแต่ว่าที่อาจารย์หมอศรีฤกษ์เริ่มแล้วก็ท่านผอ.วิภารัตน์รับลูกต่อเนี่ยก็เรียกว่า เป็นว่าตัวสูงสุด นะฮะของการให้ทุนวิจัย นะฮะผมมองว่า แผนวิจัยมุ่งเป้าเนี่ย ประธานแผนงานเนี่ย program chair อย่างอาจารย์หมอสุวัฒน์เนี่ย จริงๆแล้ว ได้รับงาน บริหารงานวิจัย มาจากแหล่งทุนก็คือวช นะแล้วก็เป็นอย่างที่อาจารย์หมอศรีฤกษ์เล่า ก็คือว่า ตกลงให้ให้ชัดว่าจะเอาจะต้องการผลอะไร นะซึ่งในกรณีนี้คือต้องการผลเชิง move ระบบ ระบบอะไรทำยังไงแค่ไหนยังไง อาจารย์หมอศรีฤกษ์บอกเลยบอกว่าเจรจากันนานมาก แล้วก็ตอนเริ่มต้นกับตอนตกลงเนี่ยไม่เหมือนกัน ผมว่าอันนี้สุดยอด สุดยอดของการ manage งานวิจัยนะเพราะฉะนั้นเนี่ย research funding system ของประเทศไทยเนี่ย ได้ยกระดับขึ้นแล้ว ผ่านโครงการ Spearhead เพียงแต่ว่ามันแตกต่างนะจากไอ้ทุนนักวิจัยใหม่เมธีวิจัยเมธีวิจัยอาวุโสเนี่ย ที่สกวเนี่ยมันทำต่อเนื่อง ทำต่อเนื่องทุกปีแต่นี่ทำสามปีแล้วฉลองและจบ แต่ว่าอาจจะมีอวตารใช่ไหมอาจารย์ศรีฤกษ์ มีอวตารว่าโลกยุคนี้มันเปลี่ยนเยอะเปลี่ยนเร็ว นะฮะก็จะมีอวตารแล้วก็รอ บทต่อไปของอวตารก็แล้วกันนะครับ การที่มี program chair แล้วก็เลือก program chair ที่ถูก นะครับจะเห็นว่าถ้าอาจารย์ศรีฤกษ์ท่านเล่าตะกี้เนยเลยนะ ว่าจริงๆแล้วเนี่ยท่านได้รับคำแนะนำ จากอาจารย์หมอสิทธิพร สุทธิพรนะฮะว่าต้องมาจับอาจารย์สุวัฒน์นี่แหละ นะฮะนี่คือนี่คือหัวใจสำคัญอยู่ตรงนี้ครับอยู่ที่ว่าเลือก program chair ที่ถูกต้อง เจรจากันอย่างถูกต้อง แล้วให้อิสระ ให้ autonomy ในการทำงาน แต่มีกลไกในการกำกับดูแลก็คือคณะกรรมการอำนวยการนะผมก็โชคดีได้มาเรียนรู้นะไม่ค่อยได้กำกับเท่าไหร่อ่ะ ไม่ไม่แน่ใจว่าใครกำกับใครใครกันแน่นะ ผมมีความรู้สึกว่าอาจารย์สุวัฒน์แกกำกับ คณะกรรมการกำกับ คณะกรรมการอำนวยการมากกว่าอย่างนี้นะครับ เอ่อแล้วก็มีเอ่อ outcome delivery unit นะนี่เป็น concept ของการ management ที่สำคัญนะ นะต้อง deliver ผลงาน นะครับมีหน่วยงานเดี๋ยวผมจะชี้ให้เห็นนะครับว่าอาจารย์หมอสุวัฒน์โชคดีนะมีคณะที่ท่านเป็นคณบดีเนี่ยเป็นเป็นหน่วยงานนี้ แต่ว่าอาจารย์มิ่งสรรค์ซึ่งทำอีกโครงการหนึ่งเนี่ยแกต้องเปลี่ยนแกต้องเปลี่ยนหน่วยหน่วยนี้นะแกเดือดร้อนกว่าแกยากกว่านะครับ หัวใจสำคัญเนี่ยคือว่า program chair ท่านนี้เนี่ยนะ รู้วิธีจัดการงานวิจัยแบบมุ่งพุ่งมุ่งเป้า แบบมี autonomy สูงมี flexibility สูงเนี่ยนะอย่างมืออาชีพ รู้ content รู้ content ของเรื่องนั้นนะครับรู้จักคนรู้จักทิศทางรู้จักแล้วก็การจัดการสู่ผลลัพธ์มี research management skill นะผ่านประสบการณ์ยาว นะที่ผมเอ่ยสองท่านเนี่ยนะนะอาจารย์สุวัฒน์กับอาจารย์มิ่งสรรค์เนี่ยจะเห็นว่ายาวมากนะครับ แล้วก็ รู้ลู่ทางจะเชื่อมโยงสู่ระบบเพราะโครงการนี้ต้องการโยงสู่ระบบ นะนี่คือหัวใจสำคัญ ของ โครงการทำนองนี้นะครับ ก็คือ เป็นเรื่องของการที่จะพัฒนา research funding เนี่ย นะแบบ แบบที่เรียกว่า commission out commission ให้กับ คนในระดับ ใกล้ชิดกับผู้ทำงานเนี่ยเป็นคนจัดการนะครับ นี่คือผมก็เอามาจากของอาจารย์หมอสุวัฒน์เนาะ นะให้เห็นว่า spearhead ที่อาจารย์หมอศรีฤกษ์เอ่ยตะกี้เนี่ยก็มีห้าแผนเนี่ยนะครับสองแผนอยู่ที่มช.นะฮะแล้วก็ ผมไม่ทราบอีกสามแผนนะแผนหนึ่งอ่ะผมพอรู้ว่ามันมันยุติไประหว่างทางนะ ซึ่งก็แสดงให้เห็นว่าก็ไม่ ไม่ค่อยจะ success เท่าไหร่นะครับสี่ห้าผมไม่ทราบนะแต่ให้เห็นเลยว่าที่ มาที่ manage โดยคนมชสองท่านเนี่ยก็เรียกว่าเป็นเป็นผลสำเร็จที่เรียกว่า celebrate ได้นะครับ อาจารย์มิ่งสรร โครงการคนไทย สี่จุดศูนย์ ที่ว่าสำเร็จมาก โครงการหนึ่งอีกโครงการหนึ่งเนี่ย ก็ได้ส่งเอกสารเยอะแยะมากเลยมาให้ผมเป็นทีละกลุดหนึ่งนะฮะ ทีละตั้งหนึ่งเนี่ยในเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนี่ยก็ส่งไปให้แปดเล่มอย่างที่ผมถ่ายมาให้ดูเนี่ยนะแต่ผมอยากจะชี้ให้ดูไอ้อันบนซ้าย เล่มบนซ้ายถอดบทเรียนนะอาจารย์สุวัฒน์ ผมไม่อยากยุทางวช ให้ขอร้องให้อาจารย์หมอสุวัฒน์เนี่ยถอดบทเรียน โครงการเซ็กซี่เนี่ยถอดบทเรียนเรื่องวิธี manage ในฐานะเป็น program chair นะผมยุอาจารย์หมอศรีฤกษ์บอกอันเนี้ยต้องเอา ไอ้เล่มทางซ้ายมือนั่นนะ ผมเพิ่งยุเขาให้เอาขึ้นเว็บตอนนี้ ค้นในเว็บคนไทย สี่จุดศูนย์ ได้แล้วอาจารย์หมอสุวัฒน์เข้าไปดูนะครับ แล้วผมผมแนะนำว่า น่าจะทำประโยชน์ให้แก่ประเทศนะในในการฉลองสุดท้ายเนี่ยนะในความสำเร็จเนี่ยปีสุดท้ายเนี่ยเพื่อที่จะให้ ให้วชได้เอาไปใช้โดยตรงเรายังมี พี เอ็ม ยู ที่ดูแลงานวิจัยอื่นอีกนะจำนวนหนึ่งเนี่ยเขาจะได้เขาจะได้เรียนรู้แล้วก็เอาไปใช้นะครับ แผนงานคนไทย สี่จุดศูนย์ เนี่ยก็คล้ายๆกับโครงการนี้แล้วอย่างที่อาจารย์ศรีฤกษ์ว่าเงินสามปีก็ประมาณสองร้อยล้านนะแล้วก็ เป็นโครงการที่อยู่คนละขั้วกับเซ็กซี่ นะ ค่อนไปทางด้านงานวิจัยเพื่อตีพิมพ์ เป็นเล่มนะเป็นไอ้ paper ลงใน journal อะไรทำนองนี้นะครับของอาจารย์ เซ็กซี่นี้เป็นโครงการผมเรียกว่าเป็น implementation research เป็นงาน development มากกว่า research นะฮะแล้วก็เป็นงาน development ที่โยงไปสู่การ พัฒนา develop system นะก็คือ system ของการแพทย์ฉุกเฉิน นะนี่คือหัวใจสำคัญนะครับจำนวนโครงการจำนวนอะไรทั้งหลายนี่ก็จะเห็นว่าคล้ายคล้ายคลึงกันนะครับ ซึ่งอาจารย์หมอสุวัฒน์ก็ได้เอ่ยกับเราบ้างนิดหน่อยแล้วนะครับ เป้าหมาย ของโครงการนี้ก็ อย่างที่อาจารย์ หมอสุวัฒน์ก็พูดไปแล้วนะครับหัวใจคือระบบการแพทย์ฉุกเฉิน นะ มองที่สี่ประเด็นตาม bullet point เนี่ย นะฮะ สิ่งที่ผม เรียกเรียกว่าอยากจะ call for attention นะก็คือวิธีมองครับวิธีมองแต่ละ bullet point เนี่ย นะฮะระบบข้อมูลสนับสนุนเนี่ย อันนี้ก็ถ้าลงไป เราได้ฟังมาเรื่อยๆเนี่ยนะครับเราก็จะได้เห็นว่าเป็นวิธีมองระบบข้อมูลที่ที่เรียกว่าก้าวหน้ามากนะครับ มาตรฐานบริการเนี่ยเป็นหัวใจนะครับแล้วก็ระบบ intermediate care ซึ่งเป็นวันพรุ่งนี้ใช่ไหมนะครับแล้วก็สร้าง public awareness เวลาพูดถึงสร้าง public awareness เนี่ยคนมักจะว่า มีคนทำอะไรดีๆแล้วก็สื่อสารออกไป นะแต่ วิธีการของอาจารย์หมอสุวัฒน์เนี่ยเรียกว่าล้ำยุคนะครับ เป้าหมายทั้งสี่อันเนี่ย นะผมได้พูดไปแล้วว่างานชุดนี้นะครับ SECSI เนี่ยเป็น implementation research นะ แล้วก็เป็น pilot project สู่การขยายผล นะแต่เดี๋ยวผมจะพูดว่า วิธีมองการขยายผลเนี่ยไม่เหมือนกับที่คนทั่วไปมอง นะครับผมชี้ให้เห็นว่าวิธีมองเรื่องการสร้าง public awareness ก็ไม่เหมือน ที่คนทั่วไปมองวิธีขยายผลการก็มองคนละแบบผมไม่ทราบว่าผม มองอย่างนี้ทายใจอาจารย์หมอสุวัฒน์เนี่ยถูกหรือเปล่าผมไม่รู้นะครับอย่างที่กราบเรียนตอนต้นนะครับว่าเป็นการ reflect อย่างเรียกว่าอย่างอิสระไม่กลัวผิดนะฮะ Public awareness มีห้าโครงการใน สามภาคเนี่ยนะครับ ชัดเจนเลยนะครับ หัวใจสำคัญสำหรับผมนะ ก็คือสร้าง Public awareness ผ่านการกระทำ ไม่ใช่ผ่านการรับฟังใครต่อใครว่า ก็คือเป็นการกระทำของนักเรียน ครูเข้ามาหนุนนักเรียนให้ทำให้ฝึก นะเรียนจากการทำ นะทำ resuscitation skill นะครับตะกี้ผมก็ไปดู ที่ exhibit โครงการนะครับ ผมก็ได้ขอ ถอดบทเรียน ของโครงการ นะฮะที่โรงเรียนทำเนี่ยมา แล้วก็แนะว่าที่ถอดเนี่ยเป็นการถอดเชิงเทคนิค ก็คือเทคนิคการช่วย ฟื้นชีพ resuscitation แต่สิ่งที่ผมอยากเห็นคือ ถอดบทเรียนการเรียนรู้ของเด็ก ว่านักเรียนได้เรียนรู้อะไรจากการทำกิจกรรมนี้ แล้วตั้งคำถามว่าไอ้ที่ว่าเรียนรู้นั้นน่ะครบเครื่องหรือเปล่าครบทุกด้านหรือเปล่าเพราะการเรียนรู้ของมนุษย์เนี่ย โอ อี ซี ดี บอกว่าต้องมีสี่ด้านฮะ วี เอ เอส เค ตัวที่หนึ่งคือตัว V คือ values มีตัว S นะครับ ราชบัณฑิตบอกว่าแปลว่าค่านิยม อันนี้ความหมายก็คือ ค่านิยมด้านคุณงามความดี นะพระคุณเจ้าอยู่ด้วยเนี่ยนะครับก็หมายถึงคุณธรรมจริยธรรมศีลธรรมนั่นเอง นะ มองในแง่ฆราวาสก็คือการซื่อสัตย์ความซื่อสัตย์สุจริตนะการเห็นแก่ผู้อื่น เห็นแก่ส่วนรวม นะ ทำกิจกรรมเพื่อที่เวลาทำอะไรก็มองที่ผลประโยชน์นะของผู้อื่นด้วยไม่ใช่มองเฉพาะ ผลของตัวเองเท่านั้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับนี่คือตัวตัว V ตัว A คือ attitude นะเจตคตินะก็คือ เช่นว่าเจตคติในการความ ความอะไรอดทนมานะพยายามนะเจตคติในการ ที่จะ เรียนรู้ต่อเนื่องเชื่อในความสามารถในการที่จะเรียนรู้ของเราตัวเราเองอะไรทำนองนี้นะครับ ส่วนตัว ตัวตัว S skill ทักษะเนี่ย นะได้โดยตรงนะเกี่ยวกับเรื่อง resuscitation เนี่ยนะครับ ตัว knowledge ตัว knowledge ก็ยังที่ถอดมาเนี่ยก็ยังไม่ค่อยได้ นะเพราะว่ามันต้องเป็นความรู้ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องที่เป็นใน ความฉุกเฉินทางด้านสุขภาพ นะว่ามันเกิดเพราะอะไร นะแล้วก็พอ resuscitate แล้วมันเกิดอะไรอะไรต่ออะไรอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยให้เห็นเลยว่าเราทำกิจกรรมหนึ่งเนี่ยสามารถที่จะ ตั้งคำถามก็คือ reflect นะสะท้อนคิดชวนนักเรียนเนี่ยสะท้อนคิดเรื่องต่างๆเนี่ยได้ทุกทุกเรื่องทุกด้าน สร้างความเป็นคนดีได้โดยไม่ยากจากการปฏิบัตินะฮะแล้วก็การปฏิบัตินี้เป็นเป็นในการทำเพื่อเตรียมไว้เพื่อทำประโยชน์ให้แก่ผู้อื่นแล้วก็ทาง ท่านผอ.เขตทางโรงเรียนนะฮะครูก็มาบอกว่า ช่วยไปสองรายแล้ว นักเรียนที่ฝึกเนี่ยได้ช่วยไปสองรายแล้วเนี่ยอย่างนี้เป็นต้นนะครับอันนั้นก็ เป็นให้เห็นถึงว่า key นะฮะ key reflection ของผมก็คือว่าเป็นตัวอย่าง นะฮะ ของการ สร้าง awareness ผ่านการกระทำ เป็น awareness ของ สื่อสังคมทั่วไป อย่าลืมนะครับ ที่ผมอธิบายตัว วี เอ เอส เค นั้นเป็นการสร้าง awareness ภายใน ของแต่ละคน เห็นไหมครับ การเรียนรู้ผ่านกิจกรรมหนึ่งๆเนี่ยเราสามารถตั้งคำถามแล้วก็ใส่ตัว ความหมาย meaning ของมันเนี่ย สู่อะไรต่ออะไรได้เยอะมาก นะครับซึ่งครูจะสามารถที่จะช่วยไกด์การเรียนรู้แบบนี้โดยเฉพาะยิ่ง การเรียนรู้ภายใน นะนี่คือนี่คือเรื่องของศาสนาแต่ว่าเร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 าไม่ไม่ได้โยงเข้าสู่ศาสนาไงแต่เราโยงเข้าสู่คุณธรรมซึ่งก็เป็นการตีความซึ่งที่จริงก็คืออันเดียวกันกับศาสนานั่นเองนะครับนี่คือหัวใจที่ผมอยากจะชี้ให้เห็น ว่าโครงการนี้ นำไปสู่ การเรียนรู้ของนักเรียน โอเคนะครับอันนี้ก็ ห้าโครงการเนี่ยทำในที่ต่างๆเนี่ยนะครับผมขอเลยไปนะครับอันนี้ก็เป็นการย้ำว่า เป็นการสร้าง Public Awareness นะฮะ ในสังคมในชุมชนเนี่ยผ่าน การปฏิบัติผ่านการกระทำไม่ใช่แค่ไม่ใช่ผ่านสื่อ นะไม่ได้แปลว่า <laughs> ผ่านสื่อไม่ดีนะครับแต่ให้เห็นถึง innovation ของวิธีทำงานของแผนงานนี้นะครับ โดย โดย leadership ของ ท่าน program chair ท่านอาจารย์หมอสุวัฒน์นะครับ ทีนี้ก็พูดถึงเรื่องการขยายผลนะครับผมอยากชี้ให้เห็นว่าผมมองว่าการขยายผลนั้นมองได้สองแบบเป็นอย่างน้อยนะครับก็คือขยายสู่ระบบใหญ่ของทั้งประเทศ นะฮะ เช่นระบบข้อมูลอย่างเงี้ย นะของคุณหมอวรวุฒิเนี่ย อันนี้เป็นของจังหวัดเชียงใหม่นะได้แล้วคำถามคือทำยังไงทั้งประเทศ นะฮะก็ก็เป็นอีกแบบหนึ่งนะฮะหรือในเรื่องของ awareness ซึ่งเราทำสามภาคเนี่ยนะก็ไปได้ไกลทีเดียวอย่างนี้เป็นต้นนะครับ แล้วก็เอาเอาก็มีการเอา ระบบข้อมูลของคุณหมอวรวุฒิเนี่ยไปใช้ใน อีกสองภาคด้วยอย่างนี้นะครับ อีกอันหนึ่ง การขยายแบบนี้เนี่ยก็จะขายขยายจาก bottom ไปสู่ไปสู่ bottom ด้วยนะฮะแล้วก็ขยายจาก bottom ไปสู่ ภาพใหญ่นะด้วยนะครับ อีกอันหนึ่งก็คือ น่าจะขยาย ในใน area นั่นเองซึ่งอาจจะเรียกว่าเป็น bottom ก็ได้นะครับคือหมายความว่าเดิมเนี่ยมันทำอยู่เฉพาะบางบางส่วนของของ area นั้นนะหรือบางกลุ่มไม่ไม่ไม่เชื่อมโยงกันเป็นระบบที่มันครอบคลุมทั้งหมดเนี่ย นะมันก็จะโยงไปสู่ว่า ใช้ชุมชนเป็นฐาน นะคือไอตัว emergency care เนี่ยนะครับก็จะสามารถมองเป็นแบบนั้นได้นะครับ อาจจะมองได้เป็น อีก สองแบบนะครับคือขยายผลในสามระดับ ของระบบสุขภาพก็คือปฐมภูมิ ทุติยภูมิแล้วก็ตติยภูมินะครับหรือมองเป็นห้ามิติของการดำเนินการเพื่อสุขภาพนะก็คือด้านสร้างเสริมสุขภาพนะ health promotion นะครับ ด้านทางด้านป้องกัน prevention นะฮะ ทางด้านนะฮะการ ให้บริการนะฮะเป็นใน service นะครับแล้วก็ intermediate care แล้วก็ long term care เนี่ยก็จะมองได้ เป็นได้หลายๆแบบอย่างนี้นะครับ ซึ่งก็จะมีรายละเอียดได้เยอะแล้วก็ในการดำเนินการของโครงการเซ็กซี่เนี่ยผมเข้าใจว่า โดย การจัดการ ใน ภาพใหญ่และรวมทั้งในสองวันนี้ก็จะมีผลกระทบนะ ในลักษณะต่างๆแบบนี้นะครับ แล้วก็โยงไปสู่บทบาทของครอบครัวและชุมชนอันนี้ก็ผมผมคิดว่าเป็นโจทย์ต่อไป ได้อีกเยอะเลยนะครับ นี่ก็เป็น เป็นให้ให้เห็นว่า งานพัฒนาระบบเนี่ยมันเป็น unfinished เป็น unfinished process นะฮะเป็นใน ongoing process เรื่อยไปไม่มีวันจบนะครับ ที่เราทำนี่ก็เพื่อที่จะโยงไปสู่ระบบสุขภาพฉุกเฉินระดับชาตินะ แล้วก็ โครงการ SECSI เนี่ยก็มีการค้นพบนะค้นพบตัวหลักการใหม่ สำหรับที่จะนำไปผมใช้คำว่าประกอบสร้างใหม่ ไป create ใหม่ นะ เพราะฉะนั้นมุมมองของผมเนี่ยที่ถามว่า จากล่างสู่บน แล้วก็มันสร้างพัฒนาระบบได้จริงหรือเนี่ย ผมก็อยากจะชี้ให้เห็นว่า มันไม่ใช่ ว่าเราสร้างโครงสร้าง X นะแล้วก็เอาไป ขยายไปใช้ทั่วหมดเลย ไม่ใช่ ไม่ใช่ นะสิ่งอันนั้นบางอันเขาใช้ได้ นะบางอันก็ใช้ได้แต่ว่ามันมีอีกส่วนหนึ่งก็คือว่า เป็นการค้นพบหลักการใหม่ principle นะหรือ theory นะแล้วแต่จะใช้คำนะครับสำหรับเอาไป apply ในสถานการณ์ใหม่เพราะว่าสถานการณ์มันมันเปลี่ยนไปเรื่อยหรือมันไม่เหมือนกันอย่างนี้ครับ คือ มุมมองของผมนะครับว่าคุณค่า value ไม่มีตัว S นะครับของโครงการ SECSI เนี่ย นะน่าจะได้มีการมอง ในลักษณะของการสร้าง หลักการ นะความรู้ความเข้าใจเชิงหลักการเกี่ยวกับเรื่องการแพทย์ฉุกเฉิน ของประเทศไทยนะในบริบท สังคมของเรานะ นอกจากนั้นเนี่ยก็ยังส่งผลไปกระทบนอกระบบสุขภาพนะก็คือทางใต้เนี่ยชัดเจนเลยนะระบบท่องเที่ยวทางทางทะเล นักท่องเที่ยวมาเที่ยวบ้านเราไปเกาะสมุยเกาะพะงันไปนะฮะเกาะไกลๆเนี่ยเขาก็จะอุ่นใจนะว่าระบบของเราเนี่ยดีนะครับแล้วก็ก่อผลโดยอ้อมต่อระบบเศรษฐกิจนะก็อยากจะชี้ให้เห็นถึงไอ้ผลกระทบที่มันออกไปอย่างนั้นนะครับ เราอาจจะไม่ได้ ไม่ได้หาตัวเลขมานะแต่ว่าเราพอจะ มองเห็นได้ว่ามันมีผล ได้จริงๆนะคำถามที่เราอาจจะต้องตั้งคำถามกับพวกเรากันเองก็คือว่าไอ้ไอ้โครงการ วิธีการที่มีการคิดกันขึ้นมานั้นเนี่ยมันมีการดำเนินการต่อเนื่อง แล้วก็มีการพัฒนาต่อเนื่องไปเรื่อยๆหรือไม่นะครับ ย้ำนะครับ ว่า SECSI นั้นค้นพบหลักการสำหรับนำไปประกอบสร้างใหม่ นะฮะไม่ใช่ค้นพบสูตรสำเร็จสำหรับนำไป copy and paste นะนี่คือหัวใจสำคัญนะ นะ เป็นการค้นพบหลักการสำหรับไปไปประกอบสร้างใหม่ไม่ใช่ copy and paste นะ แนวคิดเช่นนี้เนี่ยแนวคิดเช่นนี้เนี่ย ที่จะให้เกิดการเรียนรู้ แล้วก็สร้าง concept ใหม่เนี่ย ต้องมีวิธีการ ก็คือเมื่อทำอะไรแล้วเนี่ยนะต้องมีวิธีที่จะ reflect สะท้อนคิดจากข้อมูลที่ได้จากโครงการนะฮะตามแนวทางที่เรียกว่าของเครื่องมือที่เรียกว่า Kolb's Experiential Learning Cycle กับ Multiple Loop Learning นะอันนี้เรียกว่าเป็น Double Loop Learning นะครับผมก็ขออนุญาตชี้ในเวลาสั้นๆนะครับว่าสองตัวนี้เครื่องมือสองตัวนี้จริงๆแล้วมันตัวเดียวกันเนาะเพียงแต่คนละชื่อ แล้วก็มีคำอธิบายคนละแบบ แต่ว่าจริงๆแล้วเป็นวิธีเรียนจากประสบการณ์นะในลักษณะที่ไม่ได้หยุดอยู่แค่เรียนรู้วิธีการเท่านั้นนะแต่เป็นการเรียนรู้ไปสู่หลักการด้วยเพราะนี่มันดื้อจริงๆเนาะเรากดตั้งหลายทีมันถึงจะไปเนาะ Kolb's Experiential Learning Cycle นะครับ เป็น Experiential Learning เรียนรู้จากประสบการณ์นะครับเเริ่มจากไอ้ตัวบนสุด Concrete Experience ก็คือมีประสบการณ์ตรงนะฮะเมื่อคนเราเข้าไปทำประสบการณ์อะไรเนี่ยทุกคนนะนะจะสังเกตแล้วคิด แต่คิดในที่นี้ต้องไม่ใช่ thinking แต่เป็น reflecting นะฮะในเสี้ยววินาทีนั้นเนี่ยคนเราจะ reflect นะจะจะเรียกว่า reflective observation สังเกตพร้อมไปกับสะท้อนคิด ทีนี้คนทั่วไปเนี่ยตามปกติเนี่ยจะสะท้อนคิดว่าเฮ้ยไอ้ที่ทำเนี่ยมันดีป่ะน่าจะปรับวิธีแค่ไหน อันนั้นเป็นการสะท้อนคิดสู่เทคนิค สู่วิธีการ ซึ่งดีนะครับ แต่ไม่ดีที่สุดนะดีที่สุดคือสะท้อนคิดไปสู่หลักการนะที่เรียกว่า abstract conceptualization คือสะท้อนคิดสู่ concept ก็คือหลักการหรือ theory นะครับ แล้วตรงนี้คำแนะนำก็คือว่าเป็นหลักการที่เราคิดเองนะเราช่วยกันคิดเอง อาจจะซึ่งอันนี้ reflection เนี่ยอาจจะทำคนเดียวหรือทำหลายคนนะฟังซึ่งกันและกันในที่สุดก็ได้ได้หลักการร่วมกัน แต่คำแนะนำคืออย่าเชื่อทั้งหมด ว่าไอ้หลักการที่เราเห็นนะมันจะถูกที่เราคิดขึ้นมาเนี่ยที่เราตกผลึกเนี่ยนะให้เชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่ง แล้วนำไปสู่ขั้นตอนที่สี่ก็คือ active experimentation มันคือ พี ดี ซี เอ นั่นเองนะครับนะแต่อธิบายคนละแบบนะเพราะ พี ดี ซี เอ เนี่ยมันไม่ไปที่ concept มันมันไม่มีคำอธิบายที่ concept แต่ว่า Kolb's Experiential Learning Cycle มันมันมันนั้นเน้นที่การสร้าง concept ขึ้นมาเอง จากการปฏิบัตินะเองหรือร่วมกันนะโดยหลายๆคนเนี่ยแล้วเอาไปลองใหม่เป็นวงจรไปเรื่อยนะแล้วจริงๆแล้วมันไม่ใช่ cycle นะมันเป็น spiral ไอ้ความรู้จะยกระดับขึ้นไปเรื่อย ที่สำคัญที่สุดก็คือสำหรับมีครูอยู่หลายคนในนี้นะครับ ก็คือว่ามนุษย์เราถ้าฝึกอันนี้ทำจนเป็นนิสัยเนี่ยนั่นคือ learning skill นะครับ เป็น lifelong learning skill ทักษะการเรียนรู้ตลอดชีวิตนะจากการดำรงชีวิตหรือจากจากการทำงาน อย่างผมเงี้ยนะแต่งงานโอ้โหเรียนรู้จมเลย จากการแต่งงาน นะสพัญญาเนี่ยเขาบอกผมเลยบอกว่าเฮ้ย แต่งงานก็ได้สองเดือนก็บอกเฮ้ยไอ้หนุ่มคนนี้ไม่ใช่แฟนเขาอ่ะ มันเป็นอีกคนหนึ่งเลยเนาะ แฟนเขาดีกว่านี้เยอะ อย่างนี้นะครับ ที่จริงผมก็คิดคล้ายๆกันนะ อ่ะ อีกอันหนึ่งคือ double loop learning ก็หมายความว่าเวลาเราทำอะไรเนี่ยนะเรามีเรามีเป้าหมายไอ้สีเขียวเนี่ยที่อยากบรรลุนะโดยมี assumption อยู่ทางซ้ายมือนะมีวิธีการอยู่สีแดงอยู่ตรงกลาง พอทำแล้วได้ผลเนี่ย feedback กลับมาสู่ไอ้สีแดงก็คือปรับวิธีทำงาน นะปรับเทคนิค อันนี้ก็เป็น single loop learning ซึ่งดีนะครับไม่ใช่ไม่ดี แต่ไม่ดีที่สุด ดีที่สุดก็คือ feedback กลับไปที่ ไอ้ทางซ้ายมือสุด ปรับ assumption ปรับทฤษฎี ปรับวิธีคิด รวมทั้งปรับกฎกติกา นะต้องฝากอาจารย์หมอศรีฤกษ์นะหลายหลายเรื่องต้องเปลี่ยนกฎหมาย หลายหลายเรื่องต้องกฎหมายนะมันมันล้าสมัย นะหรือว่าไม่ใช่กฎหมายเป็นกฎกติกาในการทำงานในหน่วยงานต่างๆ อย่างนี้เป็นต้นนะครับ สุดท้ายก็มีคำถามนะครับของอาจารย์หมอสุวัฒน์ว่าเอ๊ะไอ้เซ็กซี่เนี่ยมันสร้าง นะผลตามที่ต้องการได้จริงหรือ นะฮะ ผมตอบว่า มันสามารถสร้างไอ้ conceptual attribute แก่ระบบการแพทย์ฉุกเฉินเนี่ยได้อย่างโอ้โห ได้อย่างเรียกว่า อย่างน่าชื่นใจ นะไม่ใช่ แค่ความรู้เชิงเทคนิค นะแต่ว่าจะตอบภาพไอ้คำถามทั้งหมดเนี่ยนะฮะ ผมคิดว่าสองวันนี้ครับ เราจะได้คำตอบ นะ ซึ่งจริงๆแล้วอาจารย์หมอสุวัฒน์แกก็เป็นดีไซน์ไว้เพื่อให้ตอบถูกไหมเพียงแต่แกให้ผมเนี่ยเป็นคนมาพูดอะไร ให้มันแกว่งๆเพื่อให้ คนสนใจไอ้สองวันนี้นะครับขอบพระคุณมากครับ